สนับสนุนโดย ควิกแสบแสบเข้าเส้น
ใครจี๊ดได้ใจอยากกดไลค์แล้วได้ iPhone 5 ขยับมาใกล้ ๆ เลย เพียงพิมพ์ค้นหา Quick แสบหรือพิมพ์ www.facebook.com/quicksab กดไลค์แฟนเพจชวนเพื่อนมาเล่นแอป Shuu and Vamp จี๊ดได้ใจสไตล์ Quick แสบใครคิดว่าแสบพอคลิกมาเล่นกันเลย ทุกโหวตหรือทุกคอมเมนต์มีค่าเท่ากับ 1 สิทธิ์ต้องเล่นรวมกันขั้นต่ำ 30 สิทธิ์หรือมากกว่านั้นในการลุ้นรางวัล iPhone 5 ไปอินเทรนด์ก่อนใครสำหรับคนที่พลาด iPhone 5 รับสิทธิ์ลุ้น Meet and Greet 5 รางวัล พร้อมพาเพื่อนไปแสบได้อีกรางวัลละ 1 คน และ Quick แสบรสที่ใช่ไปกินฟรีตลอด 1 เดือน ยิ่งโหวตมากเม้นมากยิ่งมีสิทธิ์มาก รีบหน่อยนะ เราแจกแค่ 2 เครื่องเท่านั้น โอ้ เวลาแสบๆแบบนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง
หนึ่งสองสามบิดบิด แล้วถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ครับหนึ่งสองสามบิดบิด ลองบิดแล้วหันอีกด้านหนึ่ง
ช่วงบนช่วงแขนอะไรเงี้ยดูไม่ค่อยแข็งแรงพอแล้วก็ฝึกเดินให้เยอะกว่านี้เดินบนส้นสูงนะคะหมายถึงเพราะว่า เราจะต้องโชว์บนส้นสูงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากให้น้องแบบว่าฝึกบนส้นสูงเยอะๆอยากให้น้องแล้วก็น้องขวัญแล้วก็ทุกคนด้วยเพราะว่าในความเป็นจริงจะต้องใส่ส้นสูงเราเพิ่งจะแบบมาฝึกกับส้นสูงตอนที่เราทำโชว์จบในเพลงเพลงนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะยังมีเวลาน้อยที่เราได้ฝึกกับส้นสูงจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เดียวในใจเรื่องอะไรต้องบอกบิดหันขึ้น ไปอีกนะ
อันนี้โหดมากเลย <laughs> ขวัญว่ามันแบบ ก็คือแค่ท่าเต้นอย่างเดียวมันก็เร็วอะค่ะ แล้วก็ท่ามันก็เยอะ แล้วก็พอมาใส่ส้นสูงปุ๊บมันก็แบบทรงตัวลำบากมาก ยิ่งมันจะทำให้เวลาเราเต้นเร็วๆอย่างเงี้ย มันก็จะแบบหันตัวอะไรแบบ เราต้องเหมือนมานั่งคิดว่าท่าต่อไปจะคืออะไร แล้วก็ต้องมานั่ง เฮ้ยห้ามล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอสมมติว่าถ้าเราจะล้มปุ๊บเราก็จะต้องรีบกลับมาเพื่อจะให้เต้นท่าต่อไปให้ทันอะไรเงี้ย คือเหมือนมันต้องมีสติตลอดเวลาขวัญว่า มันยากสำหรับการซ้อมแบบส้นสูงอะค่ะ
เท้าซ้อนเท้าดี
คือเหมือนส้นสูงเนี้ยมัน เราเรียนเต้นที่ผ่านมามันก็จะมี high heel class อยู่แล้ว คือเราก็ต้องแบบใส่ส้นสูงฝึกกับการเต้นอยู่แล้ว ก็คือเหมือนเราก็จะชินมาในระดับหนึ่งแล้วอะค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนเราจะต้อง ทำใส่ส้นสูงเพื่อให้เต้นท่านี้แล้วมันดู smooth ไม่ให้แบบมันเกร็งออกมาทางสีหน้าว่าเรากังวลอย่างเงี้ยค่ะ ขวัญว่าสำหรับอุปสรรคในการเต้นจริงๆ มันน่าจะเป็นอยู่ที่ feeling ของคนของพวกเราในวงมากกว่า เพราะว่า feeling เนี้ยแบบเหมือนเราเต้นได้เราจำท่าได้แต่คือบางทีเราก็กังวลว่า เอ้ย มัน pattern เราเบี้ยวไหมเราไปบังคนข้างหลังหรือเปล่า เราเต้นเร็วไปหรือเปล่า เราตรงจังหวะไหมเราจะล้มไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนมันยังมีความกังวลอยู่อ่ะ มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันดูไม่ smooth แบบไหลลื่นไปขวัญว่าอันเนี้ยแบบเป็นอุปสรรคมากกว่า ไม่ใช่การใส่ส้นสูงค่ะ
กดแล้วอ่ะใหม่พร้อม
มันร้องไง
หนึ่งสองสาม
คำเดียวในใจเรื่องอะไรต้องบอกช่วยคิดหนึ่งสอง
ก็ถือว่าพร้อมนะครับก็ถือว่าโอเคพัฒนาการทุกอย่างก็ดีก็ไม่ได้ถึงแบบขั้น แย่ขนาดแบบว่าออกไม่ได้เลยไม่ใช่ก็รู้สึกว่ามันยังไม่ 100% เท่านั้นเอง
คือสมมติว่าขวัญลองทำที่บ้านดูเงี้ยขวัญรู้สึกว่าทำอย่างเงี้ยแล้วมันสวยแต่พอเอาแบบนั้นมาทำปุ๊บรู้สึกว่ามันไม่เข้ากับเพื่อนเพราะว่ามันจะต้องเป็นแบบ คือมันต้องดูภาพรวมเป็นในวงถูกไหมคะก็คืออย่างเช่นองศานี้เราทำแล้วเราดูดีแต่ว่าพอเรามาทำปุ๊บอ้าวมันดันไม่เข้ากับเพื่อนก็คือเหมือนที่ขวัญรู้สึกว่าขวัญช้าไปแบบหนึ่ง step เหมือนช้าไปจังหวะหนึ่งอ่ะเหมือนเต้นหน่วงไปเป็นเพราะว่าเหมือนขวัญแบบ ดูเพื่อนแบบเทียบกับตัวเองอยู่มันก็เลยทำให้แบบไปท่าต่อไปช้าแบบไปหนึ่งจังหวะอะไรเงี้ยค่ะ
ท่าเต้นเนี่ยน้องจำได้แต่ว่า detail ท่าเนี่ยอาจจะยังไม่เป๊ะเท่าที่ควรมันเลยทำให้ไม่มั่นใจไงคือเรารู้ว่าเป็นท่านี้แต่ว่าเหมือนพอทำไปบางทีน้องอาจจะแบบว่า detail ไม่ใช่หรืออะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะแบบ พอเวลากอบทักน้องก็จะ รู้สึกได้ว่าเออใช่เหมือนแบบแค่เรียบเรียงนิดนึงว่า ต่อไปจะต้องทำอะไรหรือว่า เฮ้ยตรงนี้อยู่ตรงไหนแล้วอะไรเงี้ยให้มีสติก่อนเริ่มนิดนึงว่าแบบ เฮ้ย เดี๋ยวต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวมันจะทำได้ ก็จะโกรธมากเวลาที่บอก detail ไปนะบอกไปหลายร้อยรอบมากแต่ว่าน้องยังทำผิดเหมือนเดิมก็จะแบบแล้วที่ก๊อฟเคลียร์ detail ไปคืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องฝึกมากขึ้นกว่านี้อะไรเงี้ยทำซ้ำๆไปเยอะๆ
ใครจี๊ดได้ใจอยากกดไลค์แล้วได้ iPhone 5 ขยับมาใกล้ ๆ เลย เพียงพิมพ์ค้นหา Quick แสบหรือพิมพ์ www.facebook.com/quicksab กดไลค์แฟนเพจชวนเพื่อนมาเล่นแอป Shuu and Vamp จี๊ดได้ใจสไตล์ Quick แสบใครคิดว่าแสบพอคลิกมาเล่นกันเลย ทุกโหวตหรือทุกคอมเมนต์มีค่าเท่ากับ 1 สิทธิ์ต้องเล่นรวมกันขั้นต่ำ 30 สิทธิ์หรือมากกว่านั้นในการลุ้นรางวัล iPhone 5 ไปอินเทรนด์ก่อนใครสำหรับคนที่พลาด iPhone 5 รับสิทธิ์ลุ้น Meet and Greet 5 รางวัล พร้อมพาเพื่อนไปแสบได้อีกรางวัลละ 1 คน และ Quick แสบรสที่ใช่ไปกินฟรีตลอด 1 เดือน ยิ่งโหวตมากเม้นมากยิ่งมีสิทธิ์มาก รีบหน่อยนะ เราจ่ายแค่ 2 เครื่องเท่านั้น โอ้ เวลาแสบๆแบบนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง
ถ้าให้ขวัญคิดนะคะแบบโดยส่วนตัวขวัญว่าการแสดงสีหน้าขวัญอะขวัญว่าขวัญสามารถทำได้นะแต่ว่าคือเหมือนขวัญยังกังวลกับท่าเต้นมากกว่าที่จะใส่ feel ไปแล้วเต้นผิดอะ